ไว้กำลังออกฮาก เดี๋ยวนี้ต้นหนึ่ง ลูกสาวข่อยมาตอนกิ่ง ออกฮาก สิได้ตัดเอาไปซำใส่ดินไว้ ดอกไม้ก็งามงาม ดอกดาวเรืองเพิ่นออกดอกงามงาม อันนี้ต้นหว่าน อันนี้ โอ้ น้ำเซาะดินออกข้างทางพุ้นนะ กำลังออกดอกงามพี่น้อง กำลังออกเลยนะ จนว่าง่ากองเนาะ จนว่าง่ากองเอ้ยนะ จนว่าง่ากองเนาะ จนว่าง่ากอง ดอกงาม เขาเจ้าเฮ็ดทาง เขาเจ้าจะมาเฮ็ดทางคอนกรีตแล้วนะจ๊ะเนาะ นี่แหละ บรรยากาศฟ้าครึ้มๆ ก็หลายแล้วเด้นี่ ง่ากะกองหมดละ ง่าสีดา โอ้ บักสีดากิมชุงค่ะพี่น้อง ดอกกำลังแตกดอก โอ้โห เหลืองต้นสีดาข่อยก็จะเหลืออยู่สองต้นพี่น้อง ต้นนี้กับต้นอยู่ต้นบักม่วง ต้นนี้ดกดก ต้นบักม่วงก็หลายแล้วเด้นี่ ง่ากะกองหมดละ ง่าสีดา โอ้ บักสีดากิมชุงค่ะพี่น้อง ต้นบักนาวก็มี ต้นบักฮุ่งก็ดกดกพี่น้องเอ้ย ต้นบัก พ่อบ้านข่อยเอาถุงมาครอบไว้ จนง่าหักนี่ข่อยก็หย่อนไปกินหลายเติบแล้วเด้นี่พี่น้อง ก็หย่อนกินหลายเติบแล้วเนาะค่ะเนาะ สีดาข่อยก็จะเหลืออยู่สองต้นพี่น้อง ต้นนี้กับต้นอยู่ต้นบักม่วง ต้นนี้ดกดก ต้นบักม่วง ไว้กำลังออกฮาก เดี๋ยวนี้ต้นหนึ่ง ลูกสาวข่อยมาตอนกิ่ง ออกฮาก สิได้ตัดเอาไปซำใส่ดินไว้ เอ้ยนะ จนว่าง่ากองเนาะ จนว่าง่ากอง เริ่มนะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็พอเท่านี้นะคะ พี่น้อง ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ ลูกสาวข่อยมาตอนกิ่ง ลูกสาวข่อยมาตอนกิ่ง บักฮุ่งเหลืองพี่น้องค่ะ สองลูกสามลูกจะได้เด็ดไปขายแล้ว <laughs> ขายอย่างเดียวที่ข่อย เลยมีเหลือจังซี่ละง่า ง่านี่มันดกคักหลาย จนสีกแหม ง่าจนสีก ดกคัก เริ่มนะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็พอเท่านี้นะคะ พี่น้อง ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ กะหลายแล้วดินี่ ง่ากะกองหมดละ ง่าสีดา โอ้ บักสีดากิมชุงค่ะพี่น้อง ดอกไม้ก็งามงาม ดอกดาวเรืองเพิ่นออกดอกงามงาม อันนี้ต้นหว่าน อันนี้ โอ้ น้ำเซาะดินออก ตายโคโลบ่ปงใหม่อีกเลยทีนี้ จำต่อเลย เหลืออยู่สองต้น ต้นบักสีดาข่อย สีดาข่อยก็จะเหลืออยู่สองต้นพี่น้อง ต้นนี้กับต้นอยู่ต้นบักม่วง ต้นนี้ดกดก ต้นบักม่วง พ่อบ้านข่อยเอาถุงมาครอบไว้ จนง่าหักนี่ข่อยก็หย่อนไปกินหลายเติบไปดินี่พี่น้อง ก็หย่อนกินหลายเติบแล้วเนาะค่ะเนาะ พ่อบ้านข่อยเอาถุงมาครอบไว้ จนง่าหักนี่ข่อยก็หย่อนไปกินหลายเติบไปดินี่พี่น้อง ก็หย่อนกินหลายเติบแล้วเนาะค่ะเนาะ หุ่งก็เหลืองอยู่เด้ สิได้ไปขายอยู่ หุ่งก็ได้ <laughs> บักสีดาก็จนว่าได้ค้ำง่าไว้พี่น้องเอ้ย จะแม่นดกหลายพุ้นนะ เอาไปกิน สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็พามาเบิ่งต้นบักสีดาพุ้นนะ ต้นบักหุ่งข่อยก็ลดเอนหมดแล้ว จักฮากหมด ต้นถุงเงินถุงทองนี่พี่น้องจ้า แต่ว่าดอกขาวๆ บ่รู้ว่าชื่อว่าดอกอีหยัง พ่อบ้านเพิ่นเอาดอกไม้อันปลูก ก็ได้มีเหลือจังซี่ละง่า ง่านี่มันดกคักหลาย จนสีกแหม ง่าจนสีก ดกคัก หุ่งก็ดกดก ต้นเตี้ยๆ หนึ่งเด้ก็ดกดก ต้นบักพริกเห็นเป็นจังซี่ก็มีลูกมีหน่วยนำเขาอยู่เด้พี่น้อง กำลังแตกก็หลายแล้วเด้นี่ ง่ากะกองหมดละ ง่าสีดา โอ้ บักสีดากิมชุงค่ะพี่น้อง ก็หลายแล้วเด้นี่ ง่ากะกองหมดละ ง่าสีดา โอ้ บักสีดากิมชุงค่ะพี่น้อง หุ่งก็เหลืองอยู่เด้ สิได้ไปขายอยู่ หุ่งก็ได้ บักสีดาก็จนว่าได้ค้ำง่าไว้พี่น้องเอ้ย จะแม่นดกหลายพุ้นนะ เอาไปกิน ต้นบักนาวก็มี ต้นบักหุ่งก็ดกดกพี่น้องเอ้ย ต้นบักไม้กำลังออกฮาก เดี๋ยวนี้ต้นหนึ่ง ลูกสาวข่อยมาตอนกิ่ง ออกฮาก สิได้ตัดเอาไปซำใส่ดินไว้ ต้นบักเงาะพ่อบ้านเพิ่น ต้นบักเงาะพ่อบ้าน ต้นบักสีดาข่อยต้นหนึ่งนี่ พ่อบ้านข่อยเอาอันเครื่องตัดหญ้าตัดของข่อยถิ่มเลย ดอก กำลังแตกดอก บักหุ่งเหลืองต้นดอก กำลังแตกดอก บักหุ่งเหลืองต้น ดอกไม้ก็งามงาม ดอกดาวเรืองเพิ่นออกดอกงามงาม อันนี้ต้นหว่าน อันนี้โอ้ น้ำเซาะดินออก สีดาข่อยก็จะเหลืออยู่สองต้นพี่น้อง ต้นนี้กับต้นอยู่ต้นบักม่วง ต้นนี้ดกดก ต้นบักม่วง ต้นบักเงาะพ่อบ้านเพิ่น ต้นบักเงาะพ่อบ้าน ต้นบักสีดาข่อยต้นหนึ่งอยู่นี่พ่อบ้านข่อยเอาอันเครื่องตัดหญ้าตัดของข่อยถิ่มเลย ลืมนะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็พอเท่านี้นะคะ พี่น้อง ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ ลืมนะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็พอเท่านี้นะคะ พี่น้อง ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ หุ่งกะเหลืองอยู่เด้ ได้ไปขายอยู่ หุ่งก็ได้ <laughs> สีดาก็จนว่าได้ค้ำง่าไว้พี่น้องเอ้ย จะแม่นดกหลายพุ้นนะ เอาไปกิน หุ่งก็ดกดก ต้นเตี้ยๆหนึ่งเด้ ก็ดกดก ต้นบักพริกเห็นเป็นจังซี่ก็มีลูกมีหน่วยนำเขาอยู่เด้พี่น้อง กำลังแตกดอก กำลังแตกดอก บักหุ่งเหลืองต้นข้างทางพุ้นนะ กำลังออกดอกงามพี่น้อง กำลังออก พ่อบ้านข่อยเอาถุงมาครอบไว้ จนง่าหักนี่ข่อยก็หย่อนไปกินหลายเติบไปดินี่พี่น้อง ก็หย่อนกินหลายเติบแล้วเนาะค่ะเนาะ เอ๊ะ นะ จนว่าง่ากอง นะคะเนาะ จนว่าง่ากอง บักหุ่งเหลืองพี่น้องค่ะ สองลูกสามลูกจะได้เด็ดไปขายแล้ว <laughs> ขายอย่างเดียวที่ข่อย เอ๊ะ นะ จนว่าง่ากอง นะคะเนาะ จนว่าง่ากอง ข้างทางพุ้นนะ กำลังออกดอกงามพี่น้อง กำลังออก หุ่งก็ดกดก ต้นเตี้ยๆหนึ่งเด้ ก็ดกดก ต้นบักพริกเห็นเป็นจังซี่ก็มีลูกมีหน่วยนำเขาอยู่เด้พี่น้อง กำลังแตกข้างทางพุ้นนะ กำลังออกดอกงามพี่น้อง กำลังออก ไม้กำลังออกฮาก เดี๋ยวนี้ต้นหนึ่ง ลูกสาวข่อยมาตอนกิ่ง ออกฮาก สิได้ตัดเอาไปซำใส่ดินไว้ จากฮากหมด ต้นถุงเงินถุงทองนี่พี่น้องจ๋า แต่ว่าดอกขาวๆ บ่รู้ว่าชื่อว่าดอกอีหยัง พ่อบ้านเพิ่นเอาดอกไม้อัน ต้นบักนาวก็มี ต้นบักฮุ่งก็ดกดกพี่น้องเอ้ย ต้นบักฮุ่งเหลืองพี่น้องค่ะ สองลูกสามลูกจะได้เด็ดไปขายแล้ว <laughs> ขายอย่างเดียวที่ข่อย พ่อบ้านข่อยเอาถุงมาครอบไว้ จนง่าหักนี่ข่อยก็หย่อนไปกินหลายเติบไปดินี่พี่น้อง ก็หย่อนกินหลายเติบแล้วเนาะค่ะเนาะ ต้นบักนาวก็มี ต้นบักฮุ่งก็ดกดกพี่น้องเอ้ย ต้นบัก สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็พามาเบิ่งต้นบักสีดานะ ต้นบักฮุ่งข่อยก็ลดเอนมาแล้ว ไปปลูก บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง ต้นลิ้นจี่ สีดาข่อยก็จะเหลืออยู่สองต้นพี่น้อง ต้นนี้กับต้นอยู่ต้นบักม่วง ต้นนี้ดกดก ต้นบักม่วงดอก